สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้พาไปชมไม้ประดับมงคลโบราณ เกิดมาก็เห็นเลย เกิดมาก็รู้เลย เป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกไว้หน้าบ้าน ออกดอกตลอดปีสวยงาม พุททรักษา ไปชมความงามของพุททรักษากันค่ะ พุททรักษาสีเหลืองอมส้ม เป็นไม้ประดับมงคลที่ อยู่ที่ออสเตรเลียก็เชื่อว่าเป็นไม้ประดับมงคลนะคะ ท่านเจ้าของบ้านก็มาเล่าให้ฟังว่าปลูกตั้งแต่สมัยคุณแม่ มาเที่ยวเมืองเพนริธอยู่ห่างจากซิดนีย์ นั่งรถไฟก็ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ อยู่ไม่ไกล ช่วงนี้กำลังออกดอก ดูความงามของเขานะคะ เหมือนกับบ้านเราเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดู เป็นฤดูร้อนของที่นี่รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย เห็นแล้วก็ทึ่งเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆคะ ปลูกแล้วงามเหมือนบ้านเราเลยค่ะ พุททรักษาที่บ้านเรารุ่นนี้ปลูกทุกสีเลยนะคะ พุททรักษาเป็นไม้ประดับมงคลที่ปลูกเลี้ยงง่าย โดยปกติแล้วเขาจะชอบดินที่มีความชุ่มชื้นสูง แต่ว่าอยู่ได้ในดินที่ไม่ค่อยได้รดน้ำก็ไม่ตายนะคะ เพื่อนๆคะ เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่มีเง่ามีหัวอยู่ใต้ดิน เป็นพืชที่ทน อาทิตย์หนึ่งรดน้ำสองสามครั้งก็ยังอยู่ได้ ช่วงฤดูฝนนี่ ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงนานก็อยู่ได้นะคะ แต่ถ้าเราดูแลเขาดีๆก็ออกดอกเชยชมให้ชมตลอดปี งามใบงามลำต้น งามดอกนะคะ เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าคุณแม่ท่านปลูกเอาไว้นานแล้ว แล้วเจ้าของบ้านก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ดูแล เรียกว่าแทบไม่ได้รดน้ำ พอช่วงหน้าหนาวเขาก็จะไม่ค่อย อช่วงหน้าหนาวของที่นี่ต้นไม้ก็จะชะงักอยู่นะคะ แต่พอหน้าร้อน แล้วก็ฤดูสปริงมีฝนตก ต้นไม้ที่มีเง่ามีหัวอยู่ใต้ดินก็จะเจริญงอกงาม ออกดอกให้ได้เชยชมพึบพับพึบพับเลยนะคะ ดูดูความงามใกล้ๆของเขานะคะ พุททรักษาเป็นไม้ประดับมงคลโบราณที่เกิดมารุ่นนี้ก็เห็นก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นไม้ประดับมงคล สวยงามมีเสน่ห์ เชื่อกันว่าบ้านใดที่ปลูกพุทธรักษาก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองป้องกันพยันตราย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เป็นความเชื่อที่ทำให้อบอุ่นใจนะคะเพื่อนๆคะ อยู่ที่ความเชื่อเนาะ แต่ว่าสำหรับ Lunee ปลูกต้นไม้รักต้นไม้ทุกต้นค่ะไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับโชว์ใบหรือโชว์ดอก รักทุกชนิดรักทุกสายพันธุ์ นั่งมองเขาเจริญงอกงามก็มีความสุขนะคะ พุทธรักษาเป็นไม้ที่ ขยายพันธุ์โดยการแยกเหง้าแยกกอแล้วก็ การให้ปุ๋ย จะให้เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยละลายช้าปุ๋ยหมักได้หมดนะคะ เป็นไม้ที่ดูแลง่ายมาก สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee Channel ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ